โอ้เฮ็ดหยังล่ะจ้าบ่าวเปา
เอ้า สวัสดีครับผมเมื่อนี้อยู่กับครัวบ่าวเปาเมื่อนี้
เออ ครัวบ้านนอกค่ะครัวนอกบ้าน
ครัวมะโนโถโถครับผม
<laughs> อีหยังนี่
ฮะ
เจียวน้ำมันแล้วทำอะไรกินจ้ะ
ว้ายเมนูอาหารป่าครับผมเมนูอาหารป่า
ฮะ
เครื่องเคียงเรามีกระชายนะครับผม
อืม
ใส่ลงไป
เดี๋ยวขอเปลี่ยนมุมนะควัน
โอ้ย อย่าถือกินกับเพชรจัดมาครับ
อีหยังเลย
ฮะ
เฮ็ดเมนูหยัง
ผัดเผ็ดครับผม
ผัดเผ็ดผัดเผ็ดอีหยังมื้อนี่
แม่ครับแต่ว่าบ่บอกว่าผัดเผ็ดอย่างนี้อุบไปสักวัน
<coughs> โอ้ย เครื่องแบบเนี้ย
มาแล้วมาแล้วพระเอกเข้ามาแล้ว
อีหยังอ่ะ โอ้ผัดเสียบลวกอีหยังเสีย
ปลาไหลครับผม
<coughs> โอ้ย
มันสูตรไผสูตรมันของมันเนี่ย
ว่ะ
อืม
ตักคือดอกโอ้ยคุณน่ะพี่น้องเบิ่งแล้วล่ะเอ้ย อืมอืมอืม คุณน่ะเอ้ย เฮ้ย มันใช่ไหมเนี่ย อืมอืมอืม แม่นบ่นี่ ฮะ
แม่นเหรอเนาะ
อืม เชฟเปา สูตรได้อีก ยังมาสิบหกสิบหกแปดเด้อว่าไหวเด้
หมอสูตรเบ้าเป่าเลยนะครับผมคั่วบ้านนอกเนาะ
อืมครัวนอกบ้าน
คั่วนอกบ้านคั่วบ้านนอกคั่วมาโลดโถโถต้องจัดแบบว่าเด็ดเด็ดให้พี่น้องไปเลยเมื่อเนี่ย
อ่าเอาเอาขอซูมเอาเด้อพี่น้องค่ะ
อืม
บ่ไหวมันควันมันแสบตาค่ะคุณนะอือ คักคักคัก
หอมวะ
หอม แต่ว่าเบิ่งทรงแล้วบ่กล้ากินดอกย่าน <laughs> บ่ไหว
ย่านยัง
น่ากลัว สิไปไสบัดนี้
เดี๋ยว เอาน้ำก่อน
หันมาอีกทีทำไมน้ำเต็มกระทะแล้ว อือมันแต่แซ่บแต่สีสันแหม
เออสูตรนี้รับรองว่าบ่มีข้าวครับผม
เอ้ย
เติมน้ำลงไปเลย แต่ว่าเทียที่เอียนเราสุกหรือปลาไหลนะจ๊ะ
ให้มันสุกก่อนบ่
แม่นครับข้าจะพาน้ำที่สองให้มันแห้งเลย
อย่าด่ามาแล้วพี่น้องคะว่ามันหก เพราะว่ามันเป็นนอกบ้านค่ะ
โอ้ยคั่วบ้านนอกครับคั่วนอกบ้าน
ว่าจำเป็นไหมคะพี่น้องคะเพราะว่าแก๊สเราหมดนะคะนี่แหละมันก็เลยมาอยู่นอกบ้าน
แม่นครับ
<laughs> จะกินอยู่หน้าบ้านเนี่ยนะคะพี่น้องค่ะอืม
เอออยู่ใส่กระเสียบคือเก่าแหละขอแต่ว่าเฮา
เฮ็ดจังไดบัดนี้ทีมไว้บ่
ทีมไว้ก่อนครับผม
โอเคเดี๋ยวรอชมนะคะ
รอให้ ปลาเราสุกก่อนเราถึงจะมาปรุงรส
โว้ว สุกละติบัดนี้
สุกแล้วดิ
บ้าเพราะว่าเป็นเป้าแท้ๆ
อยากเป้าเพื่อกี่เป้ามาใส่เห็ดสุก
โอ้นั่นนี่ว่าสามสิบนาทีอยู่โอ้
เขาไม่ให้ต้มจนเปื่อยแล้วเป็นบ้าสมบูผู้ใดเฮ็ดต้มจนเปื่อย
ย มันนี่สุกว่าล่ะที่รักเอ้ยมันใช่หรือเปล่ามันใช่หรือเปล่ายังก็ใส่หลายจานแท้ค่ะดา
สุ กไปยังสิว่าสุกสุกแน่นอนล่ะ อืม จานนี้ก็ไว้จะกินมื้อหน้าตัวเนาะ
บ่โอ
อืม้
เฮ็ดเที่ยเดียวได้กินหลายค่ะว่าสั้น
โอ้ยปลาตัวใหญ่เนาะ
อู้น่ะ
อาจจะไม่ได้กินหลายข้าวส่งของแซ่บกับแบ่งกันกินแต่ละมื้อแต่ละมื้อไปเนี่ยตัวเนาะเห็นว่ากระได
แม่นบ่เสียงไว้แม่นบ่นี่
เที่ยงไว้ก่อนตัวของแซ่บของนัว
โอ้กินผู้เดียวไม่ผู้ญาติดอกค่ะเอ้ยคักอยู่
เฮ้ ยเป็นอันว่าประสบผลสำเร็จกับซิมให้เบิ่งกันสิว่าข่อยเฮ็ดบ่แซ่บว่าเฮ็ดบ่แซ่บอีกง่ายอีกเบิ่ง
มันแซ่บดอกข่อยว่าข่อยเบิ่งหน้าตาแล้วว่าเป็นตาแซ่บมันสิสุกบ่ประเด็นน่ะ อืมอืมอืมใส่อันทัพพีซิมไปเลย
อืม อร่อยจังก็
แม่นบ่นึกว่าสิว่าบ่สุกแม่นบ่อ้าว <laughs>